ครับ มื้อนี้ผมจะพามาเบิ่งกบที่ผมเลี้ยงในกระชังบกครับ กระชังตัวนี้จะเป็นขนาด4คูณ2เมตรครับ ตอนนี้ผมเลี้ยงมาได้45มื้อแล้วครับ กบก็เริ่มตัวใหญ่แล้วครับ สามารถนำไปเฮ็ดกินได้แล้วครับ ลักษณะบ่อผมก็จะขุดร่องน้ำไปตรงกลางครับ ลึกประมาณ10เซนครับ เพื่อเฮ็ดไว้สำหรับปล่อยน้ำถิ้มตรงนี้ครับ อาหารที่ให้ก็จะเป็นหัวอาหารปลาดุกทั่วไปครับ ช่วงเดือนแรกก็อาจจะให้3คาบครับเช้าเที่ยงแลง เดือนที่2ผมก็เริ่มให้เช้ากับแลงครับ2คาบ น้ำเสียนี่ผมก็จะประมาณ3-5มื้อครับปล่อยถิ้มเทื่อหนึ่ง เพราะว่าเป็นบ่อแนวนี้มันจะบ่สามารถซึมลงดินได้ครับ อาจจะมีกลิ่นเร็วแหน่ ไผมีพื้นที่ก็ลองเลี้ยงเบิ่งได้ครับ ผมก็เลี้ยงปลาดุกนำเลี้ยงปลาเข็งนำครับฝั่งพู้น ด้านบนจะมุงสแลมให้กันร้อนครับ